เปลี่ยนครับค่อนข้างเปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ทุกวันนี้รู้สึกเป็นคนเยอะขึ้น
เออ
<laughs> เยอะแบบเยอะขึ้นหมายถึงว่าแบบว่าแต่งตัวทรงเครื่องเนี่ย มันมีความแบบว่าพอเหมือนเราเล่น GELBOYS ด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่มันแบบค่อนข้างจัดจ้านมากอะไรเงี้ยมันเหมือนซึมเข้ามาในตัวโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนได้ออกงานได้ไปเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบเหมือนเหมือนเหมือนต้องมีแบบอ c เซสซอรี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเพิ่มขึ้นมาในในตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม เอาจริงคือเมื่อก่อนผมว่าผมเป็นคนเตรียมตัวจากบ้านแบบหาเสื้อผ้าเร็วมากแบบเปิดตู้หยิบอะไรก็ใส่เลยอะไรเงี้ยสมัยนี้ผมว่าแบบเพิ่มขึ้นอีกประมาณสิบสิบห้านาทีนะแบบก็ต้อง
อืม
น้อยไปว่ะอันนี้มานิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ย
ผมไม่ค่อยเปลี่ยนด้วยเรื่องเสื้อผ้าอะไรยังชอบแบบ ธรรมดาเสื้อยืดกางเกงขายาวกางเกงยีนอะไรเงี้ยเสื้อขาวยังเป็นแบบ
อืม
basic basic อยู่แต่อาจจะเลือกที่แบรนด์เพิ่มขึ้นอาจจะเป็น street brand ส่วนใหญ่
คุณมันต้องใส่แบรนด์แบบว่า
ไม่ผมก็ใส่เหมือนคุณนั่นแหละ <laughs> ก็ปกติเลยครับแบบเสื้อขาวเสื้อดำอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีสีสันมากครับ อันนี้น่าจะเป็นการเดินใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่ก็ถือว่าเป็นสีแล้วครับแบบสำหรับผมอะไรเงี้ยที่แบบ ใส่มามากกว่าปกติอะไรเงี้ย
เออใช่
อืม
สวัสดีครับพวกเรา GELBOYS
สวัสดีครับพวกเรา
ครับสวัสดีครับผมไปมนภูมิครับ
ครับสวัสดีครับผม NEWCHAYAPAK ครับ
สวัสดีครับพี่เจมี่ดอนครับ
ความจริงพวกเราก็ <laughs> ช่วงนี้ก็แบบเหมือนแบบทำงานซะส่วนใหญ่ครับลุยงานกันแล้วก็ ความความจริงก็สนุกนะเหมือนพอทำงานทุกวันมันก็เริ่มแบบชินแล้วก็แบบยังไงก็เจออยู่แล้วมันก็เลยแบบ
อืม
happy ทำงานกับคนที่เราสบายใจอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นนะครับ ครับเพราะว่ารู้สึกว่า บางทียังไปห้างก็ยังไม่ได้มีคนจำได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเพราะใส่แมสด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยคนไม่ได้จำได้ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วย
อืมอืม
เออส่วนใหญ่ก็เจอคนที่งานอีเวนต์มากกว่าเลยก็เลยรู้สึกว่า ยังยังไม่ได้เปลี่ยนขนาดที่แบบ โอ้เราเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลยอะไรเงี้ย
ของผมก็คล้ายๆพีเจนะผมผมไม่รู้คือผมอะแค่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนของผมคือเรื่องงานที่มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่รู้จักมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่พีเจพูดว่าวิถีชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นหมายถึงว่าโอเค mindset มีเปลี่ยนบ้างอะไรเนี่ยการทำงานที่มันโตขึ้นแต่ว่าผมว่าเนื้อในของเราทุกคนนะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เอาจริงๆผมว่าอย่างที่น้องๆว่าก็เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่า มันมันเป็นเปลี่ยนแค่เรื่องแบบเออคิวงานมากขึ้นทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยสเกลงานอาจจะใหญ่ขึ้นกว่าที่เราเคยจับเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า พอนี้พวกเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็คนรอบข้างเราก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เปลี่ยนครับ เพราะว่าเปลี่ยนแม้กระทั่งการเลือกเสื้อผ้าครับพี่หนุ่มเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนผมจะเป็นคนแต่งตัวสไตล์แบบว่า street vintage อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนพอเล่น GELBOYS ปุ๊บมันไม่มีกรอบมาแล้วว่าผมต้องแบบแต่งอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือเป็นแบบสีสันป๊อปมากวินเทจก็ได้หรือว่ามันจะไปทรงไหนก็ได้เวลาเราไปแบบไปเดินตึกแดงหรือไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมเจออันไหนที่มันเด่นสะดุดตาผมจะเลือกอันนั้น
อืมผมจะเริ่มแบบ หยิบจับอะไรที่เป็นแบบ color ที่มันแบบกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนผมว่าผมก็เป็นคนแบบแต่งตัวอยู่แล้วแล้วก็แบบเลือก color อยู่แล้วแต่พอตอนนี้เหมือน พอทำ GELBOYS ด้วยอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าแบบการแต่งตัวมัน ยิ่งไร้ขอบเขตยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าแบบสนุกกับการที่ไปเลือกเสื้อผ้ามากขึ้นซึ่งพูดง่ายๆก็ฟุ่มเฟือยขึ้นพอสมควรฮะเหมือนเริ่มรู้สึกแบบ
อืม
อยากลองใส่แบบนี้ดูแบบนั้นดูอะไรเงี้ยนะเอาจริงผมรู้สึกว่ามันมันดูสนุกขึ้น ผมรู้สึกว่าแบบ ทุกๆคนจะมี กรอบบางอย่างว่าเออเราควรแต่งตัวแค่นี้นะแค่นั้นนะหรืออะไรเงี้ยแต่พอแบบ มี GELBOYS ด้วยหรืออะไรเงี้ยฮะมันทำให้ ยิ่งผมด้วยเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ ผมสนุกกับการแบบเลือกเสื้อผ้ามากขึ้นแล้วพอเห็นคนรอบข้างหรือว่า คนอื่นๆสนุกมากขึ้นผมรู้สึกว่าเออประเทศเราดูมีสีสันขึ้นแบบทุกคนดูแต่งตัวสนุกขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเจ๋งมากเลยที่เราทำให้ทุกคนแบบสนุกกับการแบบแต่งตัวหรือว่าทำเล็บหรืออะไรเงี้ยนะ
จริงๆไม่ครับเพราะว่าปกติไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ฟรีส่วนใหญ่ได้ฟรี
<laughs> ส่วนใหญ่ได้พี่
เออ
เดี๋ยวอธิบายเลยปกติที่ซื้อเสื้อผ้าคือ
โอ้ คือผมอะไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเองมานานมากแล้วครับแบบ <laughs> จริงๆตั้งแต่ทำ GELBOYS อะไรเงี้ยจะแบบ มีมีแบรนด์ส่งมาให้ด้วยแล้วก็จะมีพี่ตุตินะที่เป็นสไตลิสต์แบบ อยู่ดีเขาก็จะเอาเสื้อมาให้พวกเราแบบแจกเออเออเออเราก็ได้เอาจากเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเองแต่ว่าเสื้อผ้าที่ได้มามันเยอะกว่าเสื้อผ้าที่ผมมีทั้งชีวิตอีกอะ
ไปหลอยแล้วก็จะไปหลอยเขา เขาจะเขา เออ
จริงผมเลยไม่ต้องซื้อเองเลยครับ
เน้นดอยเอา
เหมือนกันไหมนิวก็เป็นอย่างนี้เหมือน
เออ
เหมือนกันเลย
พีเจไหม
เหมือนกันฮะ
ครับเหมือนกัน
ก็แรกๆสนิทครับ
หลังๆอะ
หลังๆหลังๆยาวยาว
แหม วันนี้คมมากเลยอะพี่เจวันนี้คมมาก
หรอ อ่ะคนแรกเลยปะ
ฮะ
อันนี้ว่ามาที่ความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนๆเป็นไงบ้างจากวันแรกจนถึงวันนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างอ่ะ
อ่ะคนแรก
เออผมว่าจริงๆวันแรกเราคุยกันค่อนข้างเยอะครับผมว่าทุกวันนี้เราไม่ค่อยคุยกันละเพราะว่าหมดเรื่องอะ
ใช่
อืม
หมดเรื่องจะคุยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยู่ด้วยกันได้โดยที่มันไม่ต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้ามี topic ให้คุยเลยมันก็คุยได้นะครับแต่แค่เหมือนแบบทุกวันนี้ก็คือเออโอเค รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยแต่ก็แทบไม่ได้คุยกันอะวันๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเจอกันบ่อยมากอืมเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น
อ่านิวนิว
ใช่ฮะ
เออหมายถึงว่าเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันแบบสนิทกันจนแบบว่ามันไม่ต้องคุยอะไรกันแล้วครับอืม
บางทีบางอย่างบางอย่างมองตาก็คลิกเลยรู้แล้วเออว่า
รู้เลยว่าคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ผมว่ามันก็เหมือนแบบคนอยู่บ้านเดียวกันนะฮะที่มันไม่ได้มีแบบ อายุหรืออะไรมาเป็นแบบตัวนั่นแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนที่นิวว่าถ้าเกิดแบบ มี topic ให้คุยก็เมาแฟตอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องอะไรคุยก็แบบแยกย้ายนอนเล่นโทรศัพท์อะไรไปอะไรเงี้ยเออผมว่ามัน มันก็คือเหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เราเจอแทบทุกวันเลยยิ่งบางช่วงเราเจอทุกวันจริงๆฮะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันที่แบบเออโอเค space ของคุณ space ของผมทำงานด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน
จริงๆก็เหมือนพี่ๆครับมันสนิทกันจนมันเห็นทุกเฉดแบบ ทุกมุม <laughs> มันเห็นทุกมุมกันจริงๆแบบ อ่ะสนุกมุมเหนื่อยมุมเครียดมุมตลกอะไรคือมันเห็นกันทุกมุมจนแบบ อย่างมันจะมีประชุมงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นออนไลน์เนี่ยไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้อะไรกันด้วยนะแต่ว่าพอมันมี
เออ
topic อะไรขึ้นมา ผมอาจจะนึกหน้าทุกคนออกเลยว่าทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วผมก็จะไลน์ไปว่าอ่ะนายคิดอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออ
<laughs> ผมไลน์ไปแบบนี้
มันชอบรู้ทัน
เออคือมันเห็นทุกมุมจนมันแบบ คือถ้ามันมีอะไรก็คือจะรู้เลยว่าอีกคนจะ react หรือว่าคิดอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นทุกมุมอย่างนั้นจริงๆอะมันก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันไม่ต้องพูดกันแล้วแหละจริงๆมันรู้กันหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนทำอะไรที่เรา happy ใช้ชีวิตที่เรา happy อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าความสุขที่ดีมันคือแบบ พอดี ใช่ฮะมันเหมือนแบบ เหมือนเราโอเคกับตอนนี้แล้วซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ happy
โฟกัสความสุขเปลี่ยนไปไหมพอมาถึงตอนนี้แล้วจุดนี้นะที่ณตอนนี้เวอร์ชันนี้ที่เราอยู่เวอร์ชันของชีวิตในตอนนี้
อ่า ผมผมว่า มันเรียบง่ายขึ้นมั้งฮะเมื่อก่อนผมว่าความสุขมันดูเป็นอะไรที่แบบ มันต้องหวือหวามันต้องแบบ มันต้องเยอะไปหมดเลยมันต้องแบบมีเยอะมีนู่นมีนี่อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าความสุขตอนนี้มันเริ่มแบบรู้สึกว่าเออแค่เรา happy กับตอนนี้ happy กับจุดนี้ happy กับ สิ่งที่ทำสิ่งที่มีก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
มองความสุขเป็นสิ่งเรียบง่ายมาก
เรียบง่ายมากขึ้นแต่ถ้าเรื่องเงินก็ต้องเยอะเหมือนเดิมครับ
เวอร์ชันนี้ครับจริงๆความสุขผมจริงๆผมว่าคล้ายพี่ไปแต่ว่าของผมจะเป็นคือท่านนึกความสุขของผมง่ายๆเลยคือการได้กินข้าวหลังการทำงาน ข้าวที่อร่อยหลังการทำงานนั่นคือผม happy แหละทุกวันหรือว่า
กาแฟตอนเช้า
กาแฟตอนเช้าคือผมแค่รู้สึกว่าจริงๆชีวิตผมมันจะเป็น pattern ครับพี่หนุ่มเป็นแบบว่าตื่นมาได้กินข้าวหลังตื่นนอนได้กินกาแฟและได้กินข้าวอร่อยๆในทุกๆมื้อนี่คือความสุขของผมแล้วในทุกๆวัน แค่นี้จริงๆครับ
ผมการันตีชีวิตนิวแบบ simple มากคือแล้วเหมือนกันทุกวันจริงๆอ่ะคือแค่แบบ
แค่นี้เลยครับ
ได้กินกาแฟ
เออ
อาหารอร่อย
ผม happy ทุกอย่างจะ
happy
happy ทุกอย่างคือมีอะไรลงท้องผมแล้วอร่อยได้กินข้าวหลังเลิกงานไม่ว่าทำงานเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยให้ผมได้กินข้าวนะผมจบเลย อืมแค่นั้นเลยครับ
จริงๆเหมือนพี่ๆแล้วแบบ แค่ตื่นมาแล้วไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยมีเวลาแบบอาบน้ำแช่น้ำ
อืม <laughs> นี่พูดความในใจไว้เนี่ย
<laughs> ไม่แบบ ก็มันง่ายๆเออแบบ
อ่า โอเค
ตื่นมาไม่ต้องรีบทำอะไรแบบ อยากตื่นก็ตื่นอยากแช่น้ำก็แช่น้ำอยากออกไปกินอะไรอร่อยๆหรือว่า แค่เดินห้างแบบเล่นๆดูของอะไรก็มีความสุขแล้วครับแบบ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องพิเศษเหมือนพี่ๆเลยอะไรเงี้ยเออแบบปกติมากเลยครับ
เออ อืมแสดงว่าทุกวันนี้ไม่มีความสุขนะเพราะไม่ได้ทำเลยนะ
ไม่มีความสุขมีความสุข ไม่จริงๆมันก็อีกมุมไงจริงๆออกออกมาทำงานก็มีความสุข
<laughs>
อ่
เออ
แบบเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
า
โอเค
<laughs>
ผมว่าเขาภูมิใจเขาไม่ได้พูดกับผมเขาไม่เคยพูดกับผมตรงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ Facebook พ่อกับแม่ผมก็จะมีแต่หน้าผมอะไรเงี้ย <laughs> เป็นแบบเสียงรอสายเขาอะไรเงี้ยจะเป็นเพลงผมแล้วก็ Facebook เอยหรือว่าแบบพรีเซนเตอร์ที่แบบประกาศไปเขาจะเข้าไปคอมเมนต์แล้วผมก็เห็นอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเขาก็จะไม่พูดกับผมตรงๆนะไม่มีเลยอะไรเงี้ยไม่มีแบบว่าเออภูมิใจนะลูกแต่ว่ารับรู้ได้ว่าเขาแบบเขาภูมิใจอะไรเงี้ย
ถ้าเรื่องพ่อแม่อะไรกันก็พ่อแม่ก็ภูมิใจครับแบบ เหมือนพ่อไปเจอป้ายเรามา <laughs> พ่อก็จะถ่ายมาให้ดูอะไรเงี้ยหรือแม่ก็จะแชร์งานใน ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ในแบบในโพสต์อะไรเงี้ยครับก็จะลงผมเยอะมากเลยแล้วก็ชอบเอารูปผมตอนเด็กๆไปแจกแฟนคลับอะไรเงี้ย
อ๋อ มาจากแม่นี่เอง
ใช่ผมก็เพิ่งรู้
มาจากแม่นี่เอง
เออเหมือนแม่แบบลงมาเป็นสต็อกเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะไปแคปมาเป็นมีมแบบล้อผมอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับแต่ว่าพ่อแม่ภูมิใจมากรวมถึงแบบพี่ชายด้วยอะไรเงี้ย เขาแบบโอ้มีอะไรก็แชร์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเต็มที่ support สุด
เดี๋ยวดูพี่ไปดูพี่ไป
ผมชอบแม่เขามาก
อ๋อแม่นี่เองมิน่าล่ะมาจากไหนแม่
ๆเออผมเพิ่งรู้
ก็งงว่าทำไมภาพเยอะจัง
แล้วบางรูปอะผมไม่เคยเห็นเลย
เออ
แม่ไม่เคยส่งให้ผมเลยแต่ว่าแฟนคลับมี
เอาจริงบ้านบ้านผมก็จะแบบเห่อๆกันอยู่แล้วเงี้ยซึ่งซึ่งผมก็จะไม่ค่อยแบบบอก เขาเท่าไหร่ว่าทำงานอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขินแต่เขาจะตามในแบบพวกแบบ Instagram Rookie Artist Rookie World อะไรกันอยู่แล้วก็จะรู้ว่าผมทำอะไรบ้างเนี่ย ส่วนพ่อผมทุกวันนี้พ่อผมก็จะเปิด เปิดเพลงผมใน YouTube เพื่อปั่นวิวให้ แล้ววางโทรศัพท์ทิ้งไว้ นี่เพิ่งรู้เหมือนกัน แบบมีวันนึงขึ้นแบบเข้าห้องทีวีแล้วเห็นพ่อวางไว้แล้วบอกพ่อดูเหรอบอกไม่ปั่นวิวให้
เป็นเหมือนกัน
พ่อดีอ่ะ
เออ
พ่อน่ารักนะพ่อน่ารักนะ
ได้เจออะไรแบบอะไรความ moment น่ารักน่ารักในครอบครัวเยอะนะ
เยอะครับอย่างแม่พี่สาวบางทีก็แบบ ไปเดี๋ยวพาไปห้างไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่ม เริ่มซ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออบ้านผมจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
กลายเป็นว่าได้เจอ moment พิเศษพิเศษในครอบครัวที่มันเราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเลยวันนี้เนอะ
ครับแต่แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากอยากหาเวลาให้เขาบ้างอะไรเงี้ยแบบพาเขาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเอาจริงผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ แอบแอบเป็นจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำเองนะตอนนี้ใช่คือตอนแรกทำแบบถ่าย production เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสร็จแล้วเว้ยอะไรเงี้ย แต่พอทำมาสักพักเริ่มรู้สึกว่าเออเป็นเหมือนก้าวแรก ของเราอะไรเงี้ยแล้วเรามีแบบ journey อีกเยอะที่ต้องทำต่ออะไรเงี้ยฮะ เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้ก็เหมือนอยากพัฒนาฝีมือทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแสดง อ่า perform การพูดหรือเพลงอะไรเงี้ยฮะเพราะรู้สึกว่าแบบ มันน่าจะมีโอกาส มากมายหรือว่า เวทีมากมายที่เราต้องแบบพิสูจน์ให้มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
คือผมอะแค่แค่รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเออผมก็ดีใจที่ที่มันแบบเดินทางมาถึงวันนี้แต่ก็รู้สึกเหมือนพี่ไปเหมือนกันที่มันเป็นแบบเหมือนแค่จุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วผมสะใจกับมันมากกับการได้ได้ได้ทำแบบในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยแม้มันจะแบบโหเหนื่อยแบบยากแบบโหเหนื่อยแบบงะแบบสุดๆไปเลยแต่ว่าก็ยังรู้สึกสะใจกับมันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันคงเป็น journey แรกแหละแล้วก็อยากมีสิ่งที่มันแบบสะใจในชีวิตในการทำงานอะไรเงี้ยอีกเยอะๆเลยเพราะผมรู้สึกว่า จริงๆแล้วเหมือนตัวชีวิตผม ดำเนินด้วยแบบมันต้องมีมันต้องมีเป้าหมายอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่ายังอยากแบบ เนอะความรู้สึกนั้นที่มันแบบ
มันมันอะ
อยากจะแบบทุ่มอยากจะใส่อยากจะแบบแบบลืมทุกอย่างรอบตัวแล้วใส่มันอะไรเงี้ย
คือบางทีการที่แบบทำงานหลายๆวันไม่ว่าง มันก็ฟินอยู่นะ
มันฟินนะเว้ยมันสะใจนะ
<laughs> เออผมสะใจจริงนะ
มันแบบการได้แบบว่าแบบลง
รู้สึกอู้
สมมติกลับบ้านทำงานตั้งแต่เช้ากลับบ้านดึกมากแล้วนมตัวนอนอะมันแบบโอ้โหวันนี้แบบเหนื่อยสะใจมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันฟินนะเนาะ
เออมันฟิน
จริงๆดีใจมากครับที่แบบมันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเพราะว่า เห็นมาตั้งแต่ที่แบบวันเปิดตัววัน press con อะไรเงี้ยจนมาวันที่สยามเซ็นเตอร์ที่เหมือนแบบ เขาจะทำ pop-up store ของ GELBOYS อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันมาไกลแล้วก็คนชอบมันเยอะมากอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ในเรื่องของการทำงานก็ กดดันเพิ่มขึ้นครับเพราะมันไม่ได้แบบแค่แสดงแล้วจบแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันต้อง เหมือนที่พี่ไปบอกมันต้องพัฒนาอีกเยอะแล้วก็
อืม
ตอนนี้คิดถึงการแสดงแล้วครับรู้สึกว่าเออรู้สึกอยากถ่าย GELBOYS สองต่อแล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออรู้สึกมันหายไปนานมาก
เอออยากกลับไปเหมือนกัน
อยากกลับไปเล่นแล้ว
อิจฉาในแง่มุมของการเป็นเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงอย่างนี้ถูกไหมฮะหรือว่าประสบความสำเร็จ อ่า
เอาจริงผมว่าแบบเออถ้าถ้าเกิดมอง
ให้ตอบได้ไหม
ให้ตอบตอบเลยอ่ะ ให้พี่เจตอบ
คือผมอะผมก็ผมก็พูดครับว่ากับกับพี่ๆอะไรเงี้ยว่าผมรู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่โชคดีมากเลยเงี้ยเราได้แบบ เพิ่งเข้าวงการเราได้รับโอกาสจากทางพี่บอสจากฝั่งลูกี้ที่มันแบบใหญ่มากอยู่ดีๆแบบ เข้ามาปีเดียวเราได้เล่นซีรีส์ที่เหมือนกับว่า เป็นแบบบทนำเลยอะไรเงี้ยจากที่เป็นตัวประกอบมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ มันดันประสบความสำเร็จมากจนเป็นเทรนด์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ มันก็โชคดีมากแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับพวกเราทั้งสี่คนอ่ะจริงๆเรามีเป้าหมายที่แบบใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่า รู้สึกว่า GELBOYS มันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ระหว่างทางเราไม่ได้รีบอะไรเงี้ย เราแบบมีโอกาสอะไรเราก็ทำมันอย่างเต็มที่ก่อนจนกว่ามันจะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ย เป็นประมาณนั้นปะ
อืม อืมเออ
ของพี่อะ ได้ปะ
ก็ถ้าเขาถามว่าน่าอิจฉาไหม
น่าอิจฉาไหม
น่าอิจฉาไหมคำตอบคือใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เออต้องอย่างนี้
เออมันเป็นมันเป็นโชคดีอ่ะมัน
อ่าอ่าอ่า
เออมันคงเป็นปีที่โชคดีจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แบบสำหรับโอกาสที่มันเข้ามา
คุณอาจจะมูเยอะไง
ฮะ
อาจจะมูเยอะ
ไม่ต้องพูด เออนี่มันโชคดีจริงๆ
แต่ถ้าส่วนตัวผมผมมองว่ามัน <coughs> มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าแบบ ไออย่างผมผมก็ทำหลายๆอย่างมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างนิวนิวก็โฟกัสเรื่องงานนี้มากๆเนี่ยผมว่าพีเจเองก็แบบมีการแบบ struggle ในแบบของเขาเงี้ยแล้วระหว่างกอง เราก็ ผ่านกันมาโชคโชนเหมือนกัน
มันกระบี้ตะบันกันสุด
ใช่มันมันไม่ง่ายเลยฮะแต่ถามว่าเป็นโอกาสที่ ดีมากไหมผมว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่แบบ ไม่ได้หาอะไรจากที่ไหนเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ ผมว่าเราทุกคนก็ใช้มันอย่างคุ้มค่าแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ๆอืม ของผมอะผมรู้สึกว่าเอ ในแง่ของการใช้ชีวิตของพวกเราผมมองว่ามันไม่ได้น่าอิจฉาเพราะว่าจริงๆเราก็ใช้ชีวิตกันมาปกติแล้วมันก็อย่างที่พี่ไปพี่เชฟพูดมันมันไม่ได้ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินทางมาเอ่อฝ่าฟันตะบี้ตะบันมันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ผมรู้สึกว่าในในส่วนของพีเจที่พีเจบอกว่าสิ่งที่มันน่าอิจฉามันคือโอกาสผมว่าจริงๆแล้วโอกาสมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแบบ ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าหลายๆคนต้องการมัน
อืม
เออมีเด็กหลายๆคนมากที่มีความฝันและต้องการมันอะไรเงี้ยก็ผมก็หวังว่าสักวันแบบว่า ขอให้ทุกคนเชื่อแล้วกันว่ามันจะมาถึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าทั้งสามคนเชื่อว่ามันจะมาถึงเออและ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 ทำกับมันอย่างอย่างอย่างตั้งใจและแบบ พอยกับมันเออพอยพอยเลยว่าฉันจะเอาสิ่งนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออยังอยากให้ทุกคนเชื่ออยู่ว่าว่าจะมีเวลาของตัวเอง
เต็มที่ อืม ผมไม่เปลี่ยน
แสดงว่า set goal ไว้อย่างนี้เลย
ถ้าถ้า goal ถ้าเกิดตาม goal เดิมที่ผมเซตไว้ผมผมไม่คิดว่าเปลี่ยนเลย
ความผมว่า ไม่ได้เปลี่ยนแต่มีเพิ่มอืมคือคือหมายถึงว่าจริงๆโกผมมันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยว่าผมอยากเป็นอะไรผมอยากทำอะไรแต่ว่าเหมือนมันมีถูกแอดเข้ามาในในบริบทที่มันเป็นเหมือนพอเราโอเคเราก้าวมาทำงานตรงนี้แล้วมันมีบริบทเพิ่มขึ้นมาสิ่งที่อยากทำเพิ่มขึ้นมาสิ่งที่อยากได้เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยผมเป็นเป็นเวนั้นซะมากกว่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับยังเป็นเป้าหมายเดิมด้วยเพราะว่า อาจจะเพราะยังเพิ่งเริ่มมากเลยครับแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ explore มากอะไรเงี้ย รู้สึกว่ายังไม่ได้มีเพิ่มแล้วก็ยังไม่ได้มีลดลงแล้วยังเท่าเดิมครับ
อืม
แต่เป้าเป้าหมายมันชัดเจนมากขึ้นไหมเห็นได้ชัดมากขึ้นไหมว่าเออมีมีโอกาสมากขึ้นที่จะไปถึงจุดนั้นได้
ไม่ได้เปลี่ยน ก็ก็ชัดเจนมากขึ้นครับด้วยแบบโอกาสหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่า เออก็จะลองทำมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแบบไม่ได้ไม่ได้รีบที่จะไปถึงเป้าหมาย เล่าใน part ของความรักอะไรเงี้ยครับหลังจากที่ เรากักกันไปกักกันมาแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic จน มันลงเอยกันทั้งสองคู่เลย พี่บอสน่าจะอยากเล่าในส่วนนั้นมากกว่าว่าแบบเออพอมันจบแล้ว ดำเนินความรักต่อยังไงอะไร
ผมว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราตั้งคำถามมากกว่าครับว่าจริงๆแล้วสมมติว่าถ้าหนังเรื่องหนึ่งจบ หรือซีรีส์เรื่องหนึ่งจบตัวละครจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้เออผมว่าผมว่าพี่บอลเขาต่อยอดจากจากสิ่งนั้นอะไรเงี้ยการที่เรามี conflict กันมาเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนพอมันชัดเจนแล้วตัวละครจะใช้ชีวิตอย่างไรผมว่าผมว่ามันคือ keyword นี้ครับเออ
ก็ชีตบไปแล้วก็ทีนี้ก็ชีเสิร์ฟแทนแล้วกันครับ
อืม
เลิศ
อืม
ใช่ แต่ณตอนนี้ผมว่าเราก็ต้องแบบเออเหมือนอย่างที่บอกว่าเราโฟกัสเรื่องแบบ fan meet ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเหมือนแบบเราต้องแบบ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนอยู่แล้วฮะก็เลยเหมือน
อืม
ซีซั่นสองเหมือนแบบเราอาจจะยังโฟกัสได้พอว่าเฮ้ยเขาประชุมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า
ค่อนข้างแบบโฟกัสเรื่องแบบ fan meet
เขาเข้ามาเข้ามารีดข้อมูลจากพวกเราอีกบ้างไหม หรือว่าไม่ไม่รีดละ
รีดครับ
บางทีเออ
รีบ
รีด
บางที
ยังรีดข้อมูลอยู่เหรอ
ครับ รีดครับผม
เขารีดแบบ บางทีก็รีดแบบเนียนๆอ่ะผมไม่รู้ว่านี่กำลังรีดข้อมูลอยู่อะบางทีก็มาถามเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
หวานร้อย
เออเนอะ
เออหวานร้อยอ่ะ
อืม
ชีเสิร์ฟผมว่า
เออผมว่าหวาน
ใช่
พี่บอสอะ
ร้อย
ผมว่าอย่างนั้นนะเหมือนเขาน่าจะแบบ
อุ้ยแต่ก็ยากกว่าจริงๆพี่บอสมีความ
ก็พี่บอสอะ
มีความ dramatic
อืมใช่
เยอะ
มีความดราม่า
เนอะ มีความ dramatic
แต่ผมว่ามันจะเป็นดราม่าใน part ของแบบ ทำไมทำอย่างเงี้ยแบบงอแงอ่ะ
เรื่องมันดราม่าตรงไหนวะ
อ้าวมันดราม่าได้นะเว้ย
อ๋อเล็กๆ
เหรอ
ก็
น้อยๆอย่างเงี้ยด้วย
เล็กๆน้อยๆยังเลิกกันเลย
โอเคก็ได้
อ่า
มันอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถูกของเขา
ครับเลิกแล้วง้อกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นไปได้
แต่ผมว่ามันมันจะ feel good มากขึ้น
อืม
อันนี้ที่ผมว่าการันตีเนี่ยได้ได้เลยผมว่าแบบมันต้อง feel good แล้วก็รู้สึกว่าแบบ สบายใจผมว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออ ซีซั่นหนึ่งมันดีมากมันแบบ talk มากอะไรเงี้ยแล้วเรากดดันไหมส่วนตัวผมผมว่าผมแค่ตื่นเต้นว่า ซีซั่นสองตัวละครจะเป็นยังไงกันบ้างผมว่ามันมันทำให้เราได้เติบโตตัวละครมากขึ้นครับสำหรับผมเพราะผมก็อยากรู้ว่าเชียนจะเป็นยังไงต่อ
อืม
ผมว่าจะเป็นยังไงต่อบ้าบินบัวจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนการเติบโตของ เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งเป็นช่องของเราไปแล้วที่เป็นแบบ coming of age อะไรเงี้ยฮะเราก็จะได้แบบโตกับตัวละครไปด้วย
ผมว่ามีครับเพราะว่าจริงๆแล้วแค่รู้สึกว่าความเป็นสี่คนที่ที่เหมือนคนดูได้เห็นในซีซั่นแรกนะมันก็จะมีเป็นเคมีแบบหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าซีซั่นสองต้องการอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันถูก ได้เปลี่ยนรสชาติกับคนดูบ้างให้คนดูไม่ได้เบื่ออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคิดคิดว่ามีนะเดาส่วนตัวอะไรเงี้ยอืม
ปีนี้จะได้ดูกันไหม
ปีนี้คิดว่าไม่น่าทันครับผม
นี่คำสารภาพแล้วว่าไม่ทันแน่ๆกับแฟนคลับที่ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารออยู่
สารภาพเลยครับว่า คิดว่าจริงๆใช่ครับจริงๆอยากให้ให้มันมาเร็วที่สุดแหละครับทุกคนแต่ว่าคิดว่าพวกเราไม่น่าไหวครับ คือจริงๆมันมันมาจากหลายภาคส่วนมันมาจากหลายปัจจัยมากเลยครับเพราะว่า เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตอนแรกอะหมายถึงว่าเราก็คุยกันนะว่าโอ้โหมันเป็นเพลงที่จัดจ้านมากไม่รู้ว่าคนจะรับสารจากเพลงได้หมดหรือเปล่ามันมีทั้งแบบคามุยหรืออะไรเนาะ
อืม
มีมีแบบว่าเพลง Gen Z มากอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเหมือนทุกคนแบบรับสารจากมันได้ครบถ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เล่นแล้วก็รู้สึกว่าร้องได้เล่นแล้วก็ทุกคนก็ทำ challenge อะไรเงี้ยผมว่านั่นแหละมันคือเหมือนรวมเป็นหนึ่งอะ
อ่า
เออมันก็เลยไปได้ของมันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเพลงมันก็ทำงานของมันไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วครับเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าค่อยๆทำงานไปเพลงก็ทำงาน
แล้วเซอร์ไพรส์กับการเปลี่ยนการเดินทางของเพลงที่มันที่มันไปได้หลายรูปแบบจริงๆ
เซอร์ไพรส์มากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงเนี้ยตอนแรกมันมีเวอร์ชันแรกก็คือคือเวอร์ชัน
อืม
speed ใช่ไหมครับเวอร์ชันสองเป็นเวอร์ชันผมช้าแล้วก็มีเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันที่ถูกเอาไป arrangement ใหม่ในการเล่นคอนเสิร์ตเองหรือว่ามีศิลปินหลายๆคนมาร้องอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออผมเซอร์ไพรส์มากที่ที่ผมไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเพลงผมมันจะแบบว่าถูกเปลี่ยนในหลายๆแง่มุมหลายๆเสียงหลายๆ inner อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็ ก็ก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้กลับมาทำเพลงใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเป้าหมายเลยว่าจะอยากกลับมาทำเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็พอเล่นเรื่องนี้มันเป็นเพลงที่สื่อถึงตัวละครเชียนแล้วก็ตัวซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึก สนุกนะฮะกับการได้ทำเพลงอะไรเงี้ยเพราะเรามีเพลงรวมด้วยมีเพลงเดียวแต่ละคนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ การ การได้ขึ้น stage อีกก็สนุกดีครับ
การได้ perform
การได้ perform ก็สนุกดีใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้ถ่ายทอดตัวละคร ลึกขึ้นด้วยกับเนื้อเพลงที่เราร้องไปครับ
ของผมเป็นงงๆมากกว่าครับแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำเพลงด้วยอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นภาพตัวเองทำเพลงหรือว่า ร้องเพลงเป็นซิงเกิลให้คน ฟังมาก่อนเลยก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีแล้วก็เป็นโอกาสที่แบบ แปลกดีที่เราได้แบบไปเข้าห้องอัดคนเดียวแล้วก็ฟังพี่ๆเขาพูดแล้วก็ให้ร้องอะไรเงี้ยก็เออมัน มันสนุกดีครับจริงๆก็มีแนวเพลงที่แบบเอออยากลองทำเหมือนกันถ้าอนาคตมันมีโอกาสอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่ามีโอกาสนะเพราะซีซั่นสองเพลงก็ต้องมาอีก
ใช่แต่ว่า ไม่รู้เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเป็น
เออฮะ
เดาไหมเพลง
แนว
เออ
เดาไม่ถูก
ซีซั่นสองจะมายังไงจะเป็นยังไง
เดา เดาไม่ถูกจริงๆอะ